ลงมาขึ้นจะได้
มั่นบ่มั่นบ่
บ่แมนเขา
ใต้ ใต้
เขาอ๋อปรุงเครื่องบ่
เลย
นี่
อันนี้ เอาตัวบ่
ได้
ไหมนี่เอาโลด
ขนาดได้ยากโคนฮะ มาก็ได้ยาก
นู่น
ไล่
พอดีว่า มันปรับได้เด้อ มันปรับอันนี้ได้ ปรับปรับได้
ปรับระดับได้
นี่นี่มันปรับได้
ตัวนี้
ลอยน้ำเลยไปไปโผขึ้น
ไปไปครับไป
ได้ ได้ โอเค
ไปครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง เข้าไปค้างแรมในป่า ประมาณสองคืน เพื่อไปตกปลากัน วันนี้แบกไม่เยอะครับ ประมาณยี่สิบโล เต็มแล้วเพราะว่า มันมันไม่ได้หนักแต่มันเต็มเป้ ได้แค่เนี้ย พอไปได้ไม่ได้แบกเป้นานประมาณ น่าจะหกเจ็ดเดือนแล้ว แต่รู้สึกว่าร่างกายฟิตกว่าเดิม แต่เมื่อคืนนี้ซัดทั้งเหล้า ทั้งเบียร์ไปแล้ว หลังจากไปกินมาสามเดือน แต่วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกัน ขาตอนก่อนหน้านี้เข้ามาเจ็บขาข้างขวา เหมือนกล้ามเนื้อมันอักเสบแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว ดีที่มันไม่ไม่เจ็บแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูกันครับ ว่าร่างกายจะฟิตขนาดไหน
ปลาครับ จุดมุ่งหมายของเราคือ
นี่ครับได้เวลาออกล่าแล้วครับ ติดแล้วเหรอ
ลงไปครับ ดูน้ำนะ ผมเห็นมันขึ้นอยู่ลองกระดีก่อนก็ได้
กระสูบอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ ปลากินเหยื่อปลาปลาล่าเหยื่อ
กระสูบ เห็นบ่ขอแต่ให้มันมีตัว มันก็ได้แล้ว
เอ๊ ตัวแรกเลย
เตะแบง
สุดยอดสุดยอด
มา
แบงข้าวหลาม แบง จะบอกเลยกะ
มาใส่นี่แล้วเอานั่น
ตอน
ปกติก็ไม่กินที่ผมไม่เป็นไร
ยกเลยนะ
ไม่ใช่ว่าเกรงใจอะไรหรอกไม่ไม่ เอ๊ะอันถ้วยนี่เขามีสองใบผมแม่นบอก
เออผมก็ลืม เอาเสนอน้อง
จะนอนนอนน้องเนอะ เห็นวิ่งหนีพึ่งผมนึกในใจผมเขา
ยังจะมาบอกผมอีกจะหนีทางนี้ทำไมจะให้ผมหนีไปไหนเว้ยเนี่ย
มันอยู่ตรงนู้นนะผมแอบอยู่ที่หินผมนั่งดูแล้วพักไหลมาไหลมาไหลมาเพราะว่ามาทำไมมาทั้งสองคนเลย
เราก็ว่านะอุ้ยขยันอาบน้ำแท้ว่ะ โอ้พึ่งต่อยเขาว่ะ พึ่งกินนะ
บอกว่าน้าอูดบอกว่าน้าอูด น้าอูดน้าหนิงจุดไฟเลยจุดไฟเลยผมไม่ไหวแล้วไงคือผมจะมุดอยู่ในน้ำอยู่ยังไงอ่ะ
ตักแบงค์มาครึ่งนึงเลย
ร้องอ่ะจังหวะที่พี่อุ้ยมาร้องอ่ะนะอยู่บนหัวพี่อุ้ยเต็มเลย โอ้บินเป็นฝูงเลย
แต่นี่ที่มันไปแอบที่หินนะผมน่าสงสารนั่งแอบนะแต่ว่าพึ่งก็เต็มตัวมาเลย
ตอนแรกคือผมนึกว่าแอบพ้นด้วยตอนแรกก็เกิดมาแม่งเพิ่งเคยเจอเนี่ยโหดมากเลยเห็นไหม แต่ละคน อยู่ <laughs> อุ๊ดเป็นไงครับประสบการณ์
แม่งที่มุ้งผมเลย
ดูดิครับนี่คุณรู้ไหมครับคืออะไรเนี่ย
แต่ช้างก็วิ่งหนีอ่ะ
มันโหดมากเลยเลย
ต้องโขงมันโอ้โห
ช้างมันยังไล่ได้หานี่แม่งมาเยอะ
ชิบหายเริ่ม
ผมมาทั้งหลังเปล่าวะ
กูนี่นี่เนี่ยดูดิ บวมละ เหล็กในยังคาอยู่เลยเมื่อกี้
เอาเอาเหล็กในอย่าให้มันทิ่มไงเพราะอะไรที่ปัดปัดปัดแล้วก็ตบเหล็กในเหมือนเหมือนที่ผมบอกเลย
เมื่อกี้เรายิ่งดิ้นมันยิ่งเข้ามาในมันยิ่งเข้ามา
ใช่ไงก็ใครก็ผมบอกว่าถ้าเข้าตัวเดียวก็อย่าไปเปิดนะผมว่าบี้มันตาย <laughs> แล้วอุ้ยพยายามเปิดก็ซับ คือถ้ามันกัดหลายตัวเราจะคุมไม่ได้คุมตัวเองไม่ได้อะ ประสบการณ์ตรงจากผมนี่เห็นไหม <laughs> โหดมากเลย
ทำไงดี
เออค่อยว่ากันคุมตัวไว้นะแม่งโหดมากเลยนะเพราะคนอยู่เต็นท์แม่งยังเสียวเลยเนี่ย
เต็นท์เสียวแล้วไอ้เปนี่ไม่เสียวกว่าเลย ดูสิ
อย่าให้มันกัดหลังนะหนิงนะนะโอนเข้ามันทะลุไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อย่าไปพูด
เฮ้ยมันตั้งใจกัดจริงๆเลยนะมันมันไม่มันไม่รอเลยนะถ้ามันมีโอกาสมันกัดเลยนะ ขอให้มี โอ้ย
ผมไม่ตาย
ตามเสียง
ตามเสียงอีกนะนะ
มันต้องมีเหนื่อยมันมันบินไม่ได้ตลอดหรอกมันต้องเหนื่อย
บางลองออกมาดูดินิดนึง
ตายเลยนะ กระโดดน้ำตอนเช้าหนาวชิบหายแล้ว
เลือกเอาระหว่าง ระหว่างผึ้งกับหนาว
โอ้แม่งตูอยู่บนตัวด้วยผม
เหมือนเอาหางแบบมันคงแบบพุ่งมาแล้วเอาหางจี้เลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห แล้วบูไม่อยากดูมันเหรอ หนแล้วแล้ว
อืม
ดูครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะยื่นกล้องออกไปถ่ายข้างนอกให้ดูครับเต็มๆ <laughs> ใช่
ยื่นมือออกมาด้วยนะ
บวมเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ย ต่อยที่เดียวครับโดนต่อยตัวเดียว
มันพยายามแทงเข้าเข้าเสื้อรู้สึกได้เลย
มันมัน
เนี่ยเนี่ยรู้สึกเอ้ย มันพยายามแทงเข้าเสื้อไป
เสื้อมันก็เข้าใช่ไหม
อืมมันพยายามปักเข้าไปในเสื้อ
คือคือคือมันต่อยแล้วมันทิ้งเหล็กในแล้วไงมันทิ้งเหล็กในเหล็กในมันก็ค่อยๆทิ่มปื๊ดลงไป
มันรู้นะรู้เสื้อที่ตากอยู่มันต่อย
มาตามเสียง
เออ มันมากางเกงผมก่อนเห็นไหม
ทำไมที่อื่นมันไม่ไปมันอยู่แต่
แล้วทางทางน้องๆโดนไหมไปไหม
ไม่ไม่ไปดิมันเห็นเราอะ
เอายังไงดีวะ
อืม
มาตามเสียงเงียบ
มันเยอะอ่ะ หายมันมาทั้ง
ใช่ผมว่าแม่งถ้าควันเป็นไอเนี่ยมันจะมาจริงเหรอสุมเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามากดออกไปสุมไม่ได้นะปูไม่ดีจะสุมเต็นท์ตัวเองอะดิ สุมเต็นท์เลยไม่มีที่อยู่เลยนะ
มีบุหรี่ไหมสูบบุหรี่ไล่มันหน่อย
ใช่ มีบุหรี่ไหม
อันนี้ผมอยากสูบบุหรี่อยู่นะพี่ นี่ในนี้กระเป๋านี่มีบุหรี่ป่ะโอ้ บุหรี่มาอยู่ข้างนอกพี่
ออกไปเอาออกไปเอา
นั่นแหละแล้วผม
ผมมันมันต้องจำผมได้แล้วแหละโดนไปตัวหนึ่งเนี่ย หลายตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียวด้วยรู้สึกได้เลยว่าแถว
ผมว่ามันมามันจะมาจะมา
ปักเข้าไปเนี่ย
มันจะมากับกลิ่นอันนี้มันเหล็กในมันผมว่า โอ้โหแม่ง
แม่งยิ่งกว่าแมลงวันอีก
คุณรู้ไหมครับอะไรอยู่ข้างหลังผม มันโหดมากผมบอกแล้ว
มันตอมตรงนี้เยอะอย่างเงี้ย
บอกเมื่อวานเนี่ย
มันตอนแรกมันเยอะอย่างงี้ไหม
ไม่ได้เยอะครับ
มาไม่กี่ตัว ก็นึกแล้วว่าจะไม่จะไปแล้ว
แล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยผมโดนเป็นคนที่สามผมก็ไม่รู้เนาะนั่งนั่งอยู่นี้แล้วถอดเสื้อ แล้วก็ลุมอ่ะ
ตัวเล็ก
แบบนี้แหละ
ผมว่ามันไม่ตัวเล็กหรอก
มันไม่เล็กแหละ
นี่มันคล้ายๆผึ้งหลวงนะโอ้ดูมันเอาก้นนะมันเอาพยายามมันเอาเหล็กในแบบ
เออ ดูมากครับเมื่อวานผมก็โดดน้ำแม่งตามมุดโผล่หัวขึ้นมาแม่งตาม เลยแม่งเนี้ยแม่งรู้มากว่าทำไมผมถึงกางเต็นท์น่ะกูไม่อยู่แน่นอนแล้วไม่มีเต็นท์น่ะมันโหด
เอาเข้าเต็นท์เอา
อย่าผือเปิดนะอย่าผือเปิดเอายิบหายออกไปทำไมอ่ะ
มันโดนเข้าไปในเต็นท์
มันเข้าไปในนั้นได้อะ
บุญไปยาวเลยโดดน้ำ อีกคนนึงก็เข้าเต็นท์ยับดิบุญไปนู่นยาวเลยถอดเสื้อแล้ว
มันเยอะจริงนะอะไรเงี้ยน่ะ
เออก็ใช่ไง
สะบัดถึงตรงนู้นเลย
ต้องไปให้ถึงแล้วก็ทิ้งเสื้อ
เฮ้ยทำไมมึงวิ่งไวอย่างงี้วะ <laughs> วิ่งไงได้ไงวะเนี่ย สอนด้วย อยู่วิ่งหนีไปตาม
ไม่ถ้าโดนอย่างนั้นก็วิ่งไวเหมือนกัน
หยิบบุหรี่มาหน่อย
โหดมากเลยอ่ะ
อย่าสูบไม่สูบนะ
โอ้โห เล่นเล่นได้อย่าให้เต็นท์พังนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงติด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 
เต็นท์ที่เจ๋งเลย
อ่า
หมุนได้ด้วยนี้ โคตรเจ๋งเออดี
ได้โอ้
ขนาดพึ่งขนาดนี้
ไม่ได้มาด้วยกันกูไม่เสียงขนาดนี้หรอก
ขอบคุณครับ
เอาได้ไหม
ได้
โอ้แล้วอยู่สองคนพอดีเลยโอ้ยเข้ามาข้างใน
บีมันบีมัน
เราไปอยู่ข้างๆทำไมล่ะ
แบบไหนนะไปดูนี่
ไม่ไม่ต้องเขี่ยแม่งไม่ต้องสนใจแล้วเขี่ยจะเต็นท์ตัวเองแหละ
โอ้เฮ้ย
ไฟแช็กมีไหม
ชิบเป่งแล้วมันเข้ามาใน
บี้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 อย่าให้เหล็กในเข้า บี้บี้ขูดขูดขูดเอาเล็บขูดเหล็กในออก
ทำไงเข้า
ผึ้งหลวงชัด
อืมใช่ผึ้งไหนบอกว่าผึ้งป่าตัวน้อยพี่เมื่อวาน
ผึ้งหลวงจัด
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่อยู่นี่
นี่ครับ
นี่ดังนี่ไม่ใช่เสียงน้ำนะ
ดูผึ้ง
ๆเสียงมันนั่นแหละ
ใครบอกได้ว่าผึ้งอะไร
ได้บุหรี่ไหม
เห็นเหล็กในไหมครับเนี่ยนี่เหล็กในมันที่มันต่อยมันต่อยเสื้อผ้าผมก่อน ผมบอกว่ามันโหดมากเลย ตอนนี้เราใช้วิธีการเอาซอฟเฟลฉีดมัน <laughs> ฉีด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 ให้เขาหน่อยฉีดซอฟเฟลให้เขาหน่อยนะที่เขามาใหม่อ่ะ ฉีดซอฟเฟลหน่อยตอนนี้พวกเราก็ได้เก็บแคมป์กันหมดแล้วนะ ผึ้งไปหมดแล้ว มันกลัวซอฟเฟล ได้กลิ่น แต่ตอนนี้แม่งก็ลุมเต็มผมแต้มผม ดูไม่รู้ตัวมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่ารังมันอยู่ตรงไหน
ตามตรงนู้นไม่มีใช่ไหม
ใช่
มันมาตรงนี้
อ่ะครับ
ตามเลย
อ่ะ
ตามเลยผ่านผมมีแล้ว
ใช่ไม่มันตามไม่เป็นไรก็ฉีดฉีดไว้อย่าให้มันไอ้กัดไอ้เนี่ยฉีดกบกินไว้ มันตามกลิ่นสำคัญเลยเนี่ยถ้าถ้าโดนต่อยตัวหนึ่งอ่ะ แล้วก็ต้องฉีดกอล์ฟเทลกบเลย
ครับเร็วนะ
ใครยังไม่ฉีดฉีดไว้
เครื่องยังอยู่เทิงนี่เด้อ
อืม นี่โหดมาก เอายังเหลืออีกบ่
ฮะ
เบิร์ดระบอกของ
ยังอยู่เทิงกูละ
อ๋อ
เอาเครื่องไว้อยู่เทิง
อ่ะไปช่วยพี่ไปเนี่ยไป
ดูว่าคนโตคุยหนึ่ง
นี่ขั้นไปดีนะ ขั้นไปกับอุปกรณ์ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่คันเบ็ด
ไอ้กล่องพวกกล่องเครื่องมือ
ยัดยัดหมดแล้ว
โอ้บาโล
มันตามอยู่
ไปเร็วเร็วเร็วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว